ครับสวัสดีครับ ผมบังดลดลมนัสกาเจจากเว็บไซต์เกษตรทำกินฮะวันนี้เกษตรทำกินมาไกลนะฮะ นี่มาอยู่ที่อำเภอเสิงสางจังหวัดนครราชสีมานะมาร่วมงานและก็มาทำข่าวให้กับบริษัทคิงฟรุทนะฮะที่ขยายสาขาเป็นสาขาที่ 3 อยู่ที่นี่นะฮะเพื่อที่จะส่งเสริมและก็รับซื้อผลผลิตกล้วยหอมจากเกษตรกรแปลงใหญ่ กล้วยหอมทองสุขไพบูลย์นะฮะวันนี้เป็นวันที่เปิดบริษัทขณะนี้คุณเกรียงศักดิ์วิเลปานะประธานบริษัท และก็คุณสวนีวิเลปานะกรรมการผู้จัดการบริษัท ก็อยู่บนเวทีเพื่อที่จะเปิดบริษัทแล้วครับ ไปดูกันครับ
ประมาณปี 59 ทีนี้เขาเป็นจุดเริ่มต้นของการพัฒนากลุ่มนะครับ พัฒนามาเป็นวิสาหกิจนะครับณปัจจุบันเราทำยอดถึง 60 ล้านนะครับ ก็คาดว่าจะมีการเติบโตขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ก็หวังว่าการรวมกลุ่มหรือการ ทำเป็นวิสาหกิจตลอดจนพัฒนาไปถึงแปลงใหญ่ด้วยนะครับ ก็หวังว่า บริษัทก็จะเป็นส่วนหนึ่งในชุมชนที่จะพาชุมชนเติบโตและแข็งแรงนะครับ มีรายได้สอบ ย้อนกลับที่ทำให้ตอบโจทย์ว่าโอเคท่านอยู่ได้เราอยู่ได้เติบโตไปด้วยกัน ผมคิดว่าสถานการณ์โควิดน่าจะไม่มีผลต่อในเรื่องของการทำเกษตรแล้วนะครับ ก็ขอบคุณนะครับ วันนี้มากันเต็มเลยนะครับ ก็รู้สึกดีใจอิ่มอกใจนะครับ ที่ทำให้ มีงานวันนี้นะครับ ก็ขอกล่าวเปิดนะครับ โรงงานนะครับ บริษัทคิงฟู้ดสาขา 3 แห่งนี้นะครับ ขอบคุณครับ
ค่ะก็หลังจากที่เราได้ทำธุรกิจเกษตรมานะคะเบื้องต้นเราเองก็มีนโยบายที่จะทำงานร่วมกับชุมชนอยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นเราได้ให้ความรู้กับกลุ่มเกษตรกรหลายกลุ่มกลุ่มเกษตรกล้วยหอมทองแปลงใหญ่บริษัทเกษตรกล้วยหอมทองแปลงใหญ่สุขไพบูลย์ถือว่าเป็นกลุ่มที่มีคุณภาพแล้วก็เป็นกลุ่มเกษตรต้นแบบในการทำธุรกิจร่วมกับ King Food นะคะเพราะกลุ่มนี้มีความพร้อมมีทั้ง ความรู้และมีความพร้อมรวมถึงพื้นที่เหมาะที่จะเพาะปลูกทำให้ดังนั้นจึงเกิดสาขา 3 ของ King Food เกิดขึ้นที่เสิงสางค่ะเพื่อให้ความร่วมมือในการทำงานเนี่ยมีเพิ่มมากขึ้นนะคะแต่ไม่ได้เฉพาะที่เสิงสางหรือจังหวัดนครราชสีมานะคะยังครอบคลุมภาคอีสานที่เราสามารถกระจายไปให้ความรู้กับเกษตรกรเพื่อให้เพิ่มปริมาณกลุ่มที่มีความเข้มแข็งแบบนี้ไปเรื่อยๆค่ะขอบคุณค่ะ
นั่นก็แปลว่าต่อไปนี้ ผลผลิตของคู่ค้าของเราในพื้นที่ภาคอีสานนี่ จะเอาจากศูนย์ที่นี่ไปกระจายไปใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะก็ ก็มีจากที่นี่ไปส่วนใหญ่ก็คือออกจากที่นี่ค่ะ เพื่อที่จะทำให้ผลผลิตเนี่ยถึงผู้บริโภคสดใหม่ค่ะ
ไม่เฉพาะแต่เฉพาะกล้วยนะเห็นว่าจะมีพืชอย่างอื่นด้วยนะใช่ไหม
ใช่ค่ะ พืชฤดูกาลแล้วก็พืชผักนะคะ ที่สามารถปลูกเป็นพืชแซม หรือเป็นพืชที่มีรายได้เสริมให้กับกลุ่มเกษตรกร ควบคู่ไปกับการทำพืชหลักคือกล้วยหอมทองอะค่ะ
ตอนนี้เริ่มแล้วยังฮะ
ตอนนี้เริ่มแล้วค่ะ ก็กำลังทางกลุ่มเกษตรกรเองก็นำเรื่องนี้ไป ส่วนคนไหนที่คือเราให้โอกาสเลือกอะค่ะ ว่าตามความสมัครใจก่อนค่ะ
อืม
เนื่องจากว่า Product เนี่ยเราจะออกเดือนหน้า เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็คือเป็นการทำความร่วมมือร่วมกันว่าตลาดมาแล้วนะ
อืม
ที่เหลืออยู่ที่เกษตรกรพร้อมที่จะผลิตให้เราหรือยัง
อืม ตลาดที่ว่ามาแล้วนั่นคือตลาดไหนส่วนใหญ่จะ
ตลาดร้านสะดวกซื้อค่ะ ที่ต้องการที่จะผลิต ผักเป็นแพ็คที่เหมาะสำหรับการทำครัวเรือนเล็ก ๆ กระจาย เริ่มต้นน่าจะปริมาณน่าจะระดับหนึ่ง แต่ในอนาคตคิดว่าเทรนด์เรื่องนี้มาอยู่แล้วค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นเกษตรกรเราต้องเตรียมพร้อม
อืม
เราจะมารอแต่ว่าเอ้ยมีเยอะแล้วเราค่อยทำถึงเวลานั้นเราจะไม่ทันคนอื่น เพราะฉะนั้นเราต้องเริ่มก้าวค่ะ
อืม
ก้าวช้าก้าวเร็วก็ได้ แต่อย่าหยุดที่จะเดินที่จะพัฒนาค่ะ
ครับพอจะสรุปได้ว่าการที่บริษัทคิงฟรุทมาขยายสาขาที่ 3 ที่อำเภอเสิงสางนั้นเพื่อที่จะเป็นจุดศูนย์กลางในการรับซื้อส่งเสริมและก็กระจายสินค้าไปยังลูกค้าเพื่อให้ผลผลิตนั้นสดๆไปถึงลูกค้านะฮะ ไหนๆเราก็มาพื้นที่แล้วเราไปดูการทำงานของเกษตรกรที่วิสาหกิจชุมชน แปลงใหญ่กล้วยหอมทองสุขไพบูลย์ไปดูกันดีกว่าครับ ครับนี่คือบรรยากาศที่วิสาหกิจชุมชนแปลงใหญ่กล้วยหอมทองสุขไพบูลย์อำเภอเสิงสางจังหวัดนครราชสีมานะฮะ นี่เป็นกลุ่มหนึ่งที่บริษัทคิงฟรุทนะฮะออกมาส่งเสริมแล้วก็รับซื้อกล้วยหอมนะฮะจากเกษตรกร ซึ่งเกษตรกรที่นี่นะฮะเขาเล่าให้ฟังว่าเดิมทีอาชีพหลักก็คือปลูกมันสำปะหลังและก็อ้อย บางครั้ง10ไร่เนี่ยนะก็ได้ประมาณปีละอย่างดีก็ 300,000 บาทถือว่าอย่างดีแต่ปกติ 200,000 ถึง 250,000 บาทหักต้นทุนแล้ว ไม่พอใช้นะฮะหลังจากนั้นปี 59นะฮะกลุ่มนี้นะฮะ กลุ่มนี้ก็หันมาปลูกกล้วยหอมนะฮะ แรกๆนี่ไม่มีใครเชื่อนะฮะบอกว่าใครจะซื้อ จะปลูกให้ใคร กว่าจะได้พื้นที่30ไร่นี่ฮะก็ต้องรวบรวมญาติพี่น้องนะฮะ กว่าคนจะมองเห็นได้ก็ประมาณ 2-3 ปีนะฮะในที่สุดแล้วขึ้นมาตอนนี้ ทุกคนที่ ตำบลสุขไพบูลย์ที่ร่วมกลุ่มนี้นะฮะ ยิ้มแย้มแจ่มใสนะฮะเพราะว่ารายได้มันดีนะฮะจากเดิมที่รายได้ปีละ 200,000 ตอนนี้บางคนฮะได้เป็นล้านฮะได้เป็นล้านต่อ10ไร่ก็เท่ากับว่าไร่หนึ่งได้เป็นแสนฮะก็ถือว่าเป็นอาชีพที่น่าสนใจนะฮะ
ครับผมนายสมศักดิ์แสงรัมย์ ประธาน แปลงใหญ่กล้วยหอมทองสุขไพบูลย์ครับ ก็ได้มา ทำกล้วย เมื่อปลายปี 59 ครับ เดิมทีเราทำอ้อยทำมัน ก็หลายตัวครับ แต่ที่นี่มันรายรับรายจ่ายไม่สมดุลกัน เราก็เลยได้ปรับเปลี่ยนมาทำกล้วย เราก็ไปหาตลาด ได้ไปเจอกับบริษัทคิงฟู้ด ครับ แล้วก็ได้ลองทำดูก็ มีรายได้ที่ดี ให้กับเกษตรกรสมาชิกของเรา ดีขึ้น ครับ
ตอนนี้สมาชิกมีเท่าไหร่ฮะ
ตอนนี้มี 260 คนครับ
เริ่มตั้งแต่เริ่มจริงๆนะเริ่ม ตั้งแต่กี่คนฮะ
เริ่มจริงๆ 7 คนครับ
เหรอ
30 ไร่แรกครับ
อืม พอเริ่มแรกๆขึ้นมาเนี่ยเวลาเราบอกว่าเราจะปลูกกล้วยเนี่ยไอ้คนอื่นไม่กล้าตามเราเหรอ
กว่าจะชวนได้ถึง 30 ไร่เพื่อกำหนดที่บริษัทกำหนดให้นี่ก็ยากครับ
อืม
เพราะว่าเขาไม่รู้จัก กล้วยหอมทองครับ
อืมอืมอืม
ถ้าปลูกแล้วจะไปขายที่ไหนอะไรก็เลย
อืม
มีแต่พี่แต่น้องกันนี่แหละบอก ไปดูบริษัทแล้วขายได้จริงๆก็เลย
อืม อืม
ได้ลองปลูก
ปลูกกี่ปีกว่าคนอื่นจะมองว่าเออใช่มันได้ดี
ได้ถึง 3 ปีครับ
อืม
ถึงได้ถือว่าประสบความสำเร็จครับ
คือตอนนี้ขึ้นมากลุ่มเราเนี่ยส่วนใหญ่เราจะมีพื้นที่ประมาณสักกี่ไร่ต่อคน
ตอนนี้อยู่ 2,500 ไร่ครับ
ไม่ต่อคนต่อรายต่อ
ต่อคนต่อไร่ก็มี 10 ไร่ 20 ไร่ 30 ไร่
อืมเท่าไหร่
ทั่วไป ทำมันทำอ้อย ก็เต็มที่ก็ไม่น่าจะเกิน 300,000 200,000
อืม แล้วพอปลูกกล้วยล่ะ
ปลูกกล้วยเคยได้ถึง 700,000
700,000
ครับ
เห็นเขาบอกบางคนได้เป็นล้านก็มีนะ
ได้เป็นล้านก็มีครับ
10 ไร่เขาตะกับไร่ละแสนนะ
ได้ไร่ละแสนก็ได้ครับก็
ความเป็นอยู่
ถือว่าอยู่ดี หลุด พ้นจาก หนี้
อืม
ธ.ก.ส.หนี้ นอกระบบก็หลายท่าน อยากจะขอบคุณบริษัทคิงฟู้ด ที่ได้ช่วยเหลือเกษตรกร และชุมชนของเราถือว่า ปีที่แล้วก็ได้ เยอะอยู่
ต่อปีนะ
ปีที่แล้วก็ประมาณ60 กว่าล้าน